อ่าน read
อ่าน read
teach สอน
teach สอน
นอน sleep
นอน sleep
ต่อไปชุดที่สิบเอ็ดชี้เลยชี้เลย เออโอเคคนนี้เก่งมากเลยคุณครูให้ทำเกือบหมดเลยใช่ไหมครับนี่โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมต่อไปชุดที่สิบเอ็ด mat เสื่อ
mat เสื่อ
เกลือ salt
เกลือ salt
wall กำแพง
wall กำแพง
แมลง insect
แมลง insect
nest รัง
มดรถ car star ดาวภาคภูมิใจ I ฉัน one day way ทางฟาร์มข้าว store คอเด็กเด็กโต๊ะเขียนหนังสือ หรือ carry windy ลมแรงแพเก็เพนสิบชิดถูกถูกใช้ไม้ของฉันฝัน dream team คณะกลุ่ม
ต่อไปชุดที่สอง
เว้นเมื่อเชื่อดิฟคิดให้ไม่โนโยโย่ลูกดิกวิ่งลันซันท่าทิศทิศลิงอิงหมึกดึกไน มุดเช้าตอนเช้า morning ลิงแหวน hand มือคืออีสนิดเนื้อเสือ tiger over มากไปทำไมวานวาน buffalo
ต่อไปชุดที่สามชุดสุดท้ายวันนี้
ไม้บรรทัด ruler rubber ยางลบกบ frog box กล่องกล่อง funnel คอง tunnel กองกำ hammer carpenter ช่างไม้ป่าไม้ forest red หน้าม้า horse ฮอตต่อสู้คู่ pair where ที่ไหน ไฟไฟ I F อาทิตย์
อ้าวเก่งมากปรบมือให้ตัวเองดังๆเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
Toppen utav toppen.